หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ทำการคว้าตัวดาร์วิน นูเญซ มาจากเบนฟิก้าทีมในลีกโปรตุเกส ด้วยค่าตัวที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์สโมสร วันนี้ Ninja ดูบอลจะพาไปดู 5 ดีลนักเตะที่ลิเวอร์พูลซื้อตัวมาจากลีกโปรตุเกสก่อนหน้าดาร์วิน นูเญซ ว่ามีใครบ้างและผลงานพวกเขาเป็นอย่างไร ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ มาเริ่มกันที่คนแรก เพิ่งจะย้ายมาสดๆร้อนๆเลยครับ ช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา คือหลุยส์ ดิอาซ ดาวเตะชาวโคลัมเบียเล่นให้กับอดีตต้นสังกัดอย่างปอร์โต้เป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่ง ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 37 ล้านปอนด์ แต่หลังจากที่เจ้าตัวย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล ดิอาซแทบไม่ต้องปรับตัวเลยครับ แถมยังสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ไวเกินคาด โดยเจ้าตัวยังมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าดับเบิลแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นก็คือ FA คัพและลีกคัพ แถมเจ้าตัวยังคว้ารางวัล Man of the Match ในนัดชิงทั้ง 2 เกมด้วย และยังช่วยให้ลิเวอร์พูลเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนจะไปพ่ายต่อเรอัลมาดริด คนที่ 2 ราอูล เมเรเลส หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในบอลโลกปี 2010 จนในตลาดก่อนเปิดฤดูกาลปี 2010-2011 ลิเวอร์พูลได้ควักเงินจำนวน 10.7 ล้านปอนด์ซื้อนักเตะรายนี้มาจาก FC ปอร์โต โดยในฤดูกาลนั้นเจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมด 33 เกม ยิงและแอสซิสต์ไปอย่างละ 5 ลูก และในฤดูกาลนั้นเจ้าตัวยังได้รับผลโหวตจากแฟนๆทั่วโลกให้เป็นนักเตะ PFA Fan of the Year อีกต่างหาก สามารถเบียดเอาชนะตัวเต็งอย่างดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ และซาเมร์ นัสรีไปได้แบบเซอร์ไพรส์แฟนบอลสุดๆ ก่อนที่ในปีถัดมาเขาจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีด้วยราคา 12 ล้านปอนด์ อยู่รับใช้ลิเวอร์พูลเพียงแค่ 1 ฤดูกาลเท่านั้น คนที่ 3 เจา คาร์ลอส เตเซล่า ในตลาดหน้าหนาวปี 2012 ลิเวอร์พูลได้ควักเงินจำนวน 800,000 ปอนด์ คว้าตัวเจา คาร์ลอส เตเซล่า มาจากอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งลิสบอน โดยหลายๆสื่อตอนนั้นมองว่าเขาคนนี้จะเป็นนิวเดโก้ ซึ่งในอีก 2 ฤดูกาลถัดมาเจ้าตัวก็ได้รับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของลิเวอร์พูล ทุกอย่างมันเหมือนกำลังจะไปได้สวยใช่ไหมล่ะครับ แต่แล้วเจ้าตัวก็ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 8 เกมกับทีมชุดใหญ่ และยิงไป 1 ประตูในเกมที่พบกับเอ็กเซเตอร์ ในศึก FA คัพรอบรีเพลย์ สุดท้ายแล้วในซัมเมอร์ปี 2016 เจ้าตัวต้องเก็บข้าวของกลับประเทศบ้านเกิด โดยครั้งนี้ได้ย้ายไปยังทีมใหญ่ของลีกโปรตุเกสอย่าง FC ปอร์โต คนต่อมา ติอาโก อิลอรี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลิเวอร์พูลดึงตัวมาจากอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งลิสบอน ด้วยค่าตัว 7 ล้านปอนด์ โดยตอนนั้นเจ้าตัวเป็นที่ต้องการของหลายทีมชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็น นาโปลี โมนาโก และสเปอร์ แต่สุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลที่แย่งมาได้ แต่แล้วเจ้าหนูอิลอรี่ก็ไม่สามารถแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมได้ โดยเจ้าตัวได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 3 เกมในรายการ FA คัพเท่านั้น สุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องเก็บข้าวของออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปอยู่กับเรดดิ้งด้วยค่าตัว 3.75 ล้านปอนด์ ในเดือนมกราคมปี 2017 ถูกกว่าที่ซื้อมาถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ คนสุดท้ายของคลิปวันนี้ เชื่อเลยว่าแฟนๆ คงจะได้ยินชื่อเขาผ่านหูมาอยู่บ้าง นั่นก็คือ ลาซ่า มาโควิช หลังจากทีมได้เงินจากการขายหลุยส์ ซัวเรสให้บาร์เซโลนาไปด้วยจำนวนเงิน 75 ล้านปอนด์ ในซัมเมอร์ปี 2014 ทางผู้จัดการทีมตอนนั้นอย่างแบรนแดน ร็อดเจอร์ ได้เอาเงินจำนวน 20 ล้านปอนด์ กระชากปีกชาวเซอร์เบียอย่างลาซ่า มาโควิชมาร่วมทัพ โดยปีก่อนที่เขาจะย้ายมา เจ้าตัวเป็นดาวรุ่งที่สามารถโชว์ฟอร์มได้โดดเด่น กับทีมเบนฟิก้า แทบจะเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงสุดๆเลยในตอนนั้น แต่การมาลิเวอร์พูลครั้งนี้กลับไม่เป็นเหมือนที่ฝัน เพราะเจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมด 34 เกม ในฤดูกาล 2014-2015 แต่สามารถยิงได้เพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น ก่อนที่หลังจากนั้นเจ้าตัวจะถูกปล่อยยืมไปเล่นให้กับหลายทีมไม่ว่าจะเป็น เฟเนบาเช่ สปอร์ติ้งลิสบอน ฮัลล์ซิตี้ และอันเดอร์เลช จนในมกราคมปี 2019 ลาซ่า มาโควิช ได้ย้ายไปร่วมทีมฟูแล่มอย่างถาวร ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ดีลนักเตะที่ลิเวอร์พูลกระชากซื้อตัวมาจากลีกโปรตุเกส คุณคิดว่าดีลไหนที่คุ้มที่สุดและล้มเหลวที่สุด ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ